สวัสดีค่ะ เหล่งจาก LifeLand นะคะ วันนี้เหล่งพามาชมสวนผลไม้นะคะ เป็นสวนมะยงชิดกับสวนมะม่วงนะคะ ขนาดของที่ดินจะขนาด สามไร่สามงาน สิบเก้า ตารางวา แล้วก็สวนผลไม้สวนนี้นะคะ จะเป็นสวนที่ติดกับถนนลาดยางถนนดำนี่เลยนะคะ แล้วก็มีวิวเขาด้วยนะคะ ด้านขวามือของเหล่งก็จะเป็นวิวเขา นะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ พิเศษมากๆเลย หน้ากว้างติดถนนดำอะค่ะ หนึ่งร้อยห้า เมตรเลยนะคะ ด้านเนี้ย หนึ่งร้อยห้า เมตรเลย แล้วก็หันหน้าออกด้านภูเขาเนี่ยเป็นทิศเหนือด้วย เป็นทิศค่อนข้างดี แล้วก็ในสวนนะคะ มะยงชิดเต็มสวนเลย มีประมาณร้อยต้นนะคะ แล้วก็มีมะม่วงเขียวเสวยอีกนะคะ ในสวน ที่ดินในสวนเนี่ยเป็นที่ดินไม่ต้องถมนะคะ เอ่อ ลูกค้ามาถึงลูกค้าก็มาทำสวนต่อได้เลย หรือว่าจะมาปลูกบ้านก็ได้ แล้วก็ตัวไฟฟ้าค่ะ อยู่จนถึงเขา เขาดึงเข้าไปในสวนแล้ว เจ้าของอะค่ะ ตั้งราคาขายของที่ดินแปลงนี้ไว้ไร่ละ เก้าแสน บาทนะคะ หากลูกค้ามีเพื่อนจะเอาเพื่อนมาแบ่งกันก็ได้นะคะ เพราะว่าหน้ามันกว้าง เอกสารสิทธิ์ที่ดินแปลงนี้จะเป็นสคหนึ่งนะคะ ทำรังวัดไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวตามเหล่งมาชมที่ดินนะคะ ตามเหล่งมาค่ะ ตอนนี้เหล่งมาอยู่ตัวหน้าที่ดินเลยนะคะ อันนี้ตัวหน้าที่ดินจะอยู่สุด พาเดินดู อันนี้ให้ดูริมถนนนะคะ ที่ดินเราติดถนนเลย หน้ากว้างคือ หนึ่งร้อยห้า เมตร แนวยาวประมาณ ห้าสิบแปด เมตรนะคะ ที่ดินแปลงนี้หน้ากว้างมากๆเลย ถ้าลูกค้าไม่ทำสวนก็ได้ มาทำธุรกิจก็ได้เนาะ หรือมาซื้อแล้วก็มาแบ่งขายก็ได้เนาะ ตัวนี้ สุดเขตของแนวที่ดินของเราก็จะเป็นรกๆเนี่ยแหละค่ะ กอไผ่เนี่ยคือสุดเขต ของเรา นี่สุดเขตของเรา อันนี้เดินไป ปึ๊บ เดินย้อนกลับไป วิวเขาสวยมากๆเลยค่ะ ตรงนี้ ต้นไม้ในสวนนะคะ มะยงชิดเนี่ย เก็บผลผลิตได้แล้วนะ ลูกใหญ่ด้วย ถนนเส้นนี้คือถนนเส้นเกาะพิกุลนะคะ รถใช้สัญจรเยอะมาก ถนนกว้าง เมื่อกี้ลูกค้าเห็นสิบล้อสวนกันไหม สิบล้อสวนกันได้อย่างสบายเลย อันนี้จะเป็นสวน ตรงข้าม แถวนี้เขานิยมทำบ้านสวนค่ะ เพราะว่าที่ดินมันเหมาะสำหรับปลูกผลไม้ ลูกค้าเอาทุเรียนมาเสริมก็ได้เนาะ เพราะว่าตอนนี้เจ้าของเขาไม่ได้อยู่ เขาก็เลยไม่กล้าลงทุเรียน เพราะว่าทุเรียนมันต้องดูแลเยอะพอสมควรปล่อยทิ้งไม่ได้เลย ปล่อยทิ้งจะตาย เขาก็เลยตัดลงแต่มะยงชิด เพราะมะยงชิดเนี่ยดูแลค่อนข้างน้อยกว่าทุเรียน ด้านหน้าแปลงเราก็มีไฟฟ้าลงเรียบร้อย นี่มีไฟฟ้าที่ติดกับรั้วคาวบอยอะค่ะ สุดเขตเราก็คือติดกับรั้วคาวบอย
ด้านข้างก็สวย
อืม ด้านข้างๆเขาทำรั้วคาวบอยไว้ อันนี้แปลงเพื่อนบ้านนะคะ ของเราก็จะเป็นรั้วเอ่อปูน นี่ไฟฟ้าเขา อันนี้ทำสวยเลย ทำบ้านสวยเป็นโมเดิร์น มีดาดฟ้าด้วย เราทำได้นะ นี่ทางเข้า มีประตูรั้วให้เรียบร้อย นี่เดินเข้าไปก็จะเจอเหมือนที่จอดรถเล็กๆนะคะ ตรงมอเตอร์ไซค์จอด ด้านนี้จะเป็นต้นกระท้อนใหญ่มาก แล้วก็อันนี้นะคะ เป็นดงมะยงชิดเลยนะคะ สุกแล้วด้วย ลูกใหญ่มากๆ อู้ แต่มันไม่ได้ได้ห่อเนาะ มะยงชิดถ้าไม่ได้ห่อเนี่ยแมลงมันมาเจาะ นี่สุกเหลืองมากๆเลย ดกอยู่นะ เห็นไหมคะ มันอาจจะย้อนแสง มีแบบเนี้ยร้อยกว่าต้นเลยนะคะ ตัวมะยงชิด นี่ตัวที่ดินเห็นไหมคะ หน้าถนนอยู่นู่น ตัวที่ดินก็คือไม่ต้องถม หน้ากว้าง รูปนี้จะเป็นสวน พิกัดตรงนี้จะอยู่หมู่สาม ตำบลศรีกะอ่าง อำเภอบ้านนา จังหวัดนครนายก มาง่ายๆก็คือใกล้วัดเกาะพิกุลนะคะ ตรงนี้ ในสวนเจ้าของเขามาตัดไอ้ตัวกิ่งไม้ไปแล้ว ทีแรกมันรก เพราะว่าเขาไม่ค่อยได้มาดู อันนี้ตัด ก็จะมีกิ่งไม้บ้าง ดูตรงนี้สิคะ เนี่ยลูกค้ามามาเก็บผลผลิตได้เลยดู กระรอกอะไรกินไปหมดเลยเนี่ย ดกมากๆเลยค่ะ เหลืองเลย ลูกค้าซื้อไปได้สวนได้ผลผลิตแล้วคุ้มค่ะ แปลงนี้แล้วติดถนนด้วย หายากละ ปกตินี่ที่นครนายกส่วนใหญ่จะเข้าซอย ถนนก็ไม่ค่อยกว้างเท่าไหร่ แปลงนี้ได้ถนนกว้างๆเลย ต้นเล็กต้นน้อยออกหมดเลยนะ นี่ นี่ต้นเล็ก ต้นเล็กก็ออก อันนี้จะเป็นมะม่วง เขียวเสวย พาชมสวนก่อน ท่อที่เขาเขานี่เขาใส่สปริงเกิลไว้นะ อันนี้ท่อเขาให้อยู่นะคะ พาไปชมด้านหลัง ด้านหลังเขามีล้อมลวดหนามไว้ให้แล้ว นี่จะเป็นลวดหนาม ล้อมไว้หมด มีแนวเขตอะไรชัดเจนเลย ตรงข้างหลังนี่ใกล้ๆแท้งประปาเนาะ นี่จะเป็นแท้งประปาด้านหลัง จะมีแท้งประปาอยู่ มีเพื่อน สี่คนมาหารกันยังได้เลยเนาะ เพราะว่าที่มันเกือบสี่ไร่มันขาดแค่แปดสิบเอ็ดตารางวาก็คือสี่ไร่ เพราะว่าขนาดที่เขาขายเนี่ยก็คือสามไร่สามงานสิบเก้าตารางวา ราคาขายไร่ละ เก้าแสน บาท เป็นเอกสเอกสารสิทธิ์สคหนึ่ง มีรังวัดเรียบร้อย อันนี้มะยงชิดรุ่นนี้น่าจะเก็บได้อีกประมาณสัก สองอาทิตย์ก็เก็บได้ละ เริ่มเริ่มเหลืองเริ่มสุก ตรงนี้ห่างจาก โรงเรียนเตรียมทหาร ประมาณสี่กิโลนะคะ อันนี้ห่างจากวัดเกาะพิกุลประมาณหกร้อยเมตร ห่างจากเทศบาลนครนาย เทศบาลบ้านนานครนายกหกกิโล ห่างจากตัวโรงพยาบาลนครนายกประมาณยี่สิบกิโล ห่างจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิตประมาณเจ็ดสิบกิโล หันหน้าออกทางทิศเหนือเนาะ ความสูงจากระดับน้ำทะเลก็สิบเมตรนะคะ ที่ดินแปลงนี้ มีหลายไซส์เลยมะยงชิด แต่แต่เหมือนเขาจะปลูกถี่เกินไป ลูกค้าอยากให้มันได้ผลผลิตเยอะลูกค้ามา ตัดมันออกซะบ้างก็ได้นะคะ เพราะว่าถ้ามันถี่เกินผลผลิตก็ก็ไม่ดก อยากให้มันดกก็ให้มันห่างหน่อย หากลูกค้านะคะสนใจมาชมสวนมะยงชิดนะคะ สามารถโทรหาเหล่งได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้า สี่ หก หก ห้า สี่ หนึ่ง หรือจะแอดไลน์มาที่ แอท แอล อี เอ็น จี เจ็ด แปด เก้า ได้นะคะ หากชอบคลิปนี้นะคะ เหล่งฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ